ลอตเตอรี่ได้เพิ่มอีกสองใบ ยังตรวจบ่หมด
หยิบตรวจคือบ่พอหยัง สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีหลังหวยออก ถามข่าวถามข่าวกันนะคะ โซเรื่องลอตเตอรี่กัน
ครับผม
ไปพ้ออีกสองใบ <laughs> มันเสี่ยงเนี่ย หาบ่ทันพ้อหมดนะคะ ค่ะ ก็ค่าดีใจอยู่หมู่บ้าน
ครับ แม่ครูก็ได้โชคนะครับเนาะ ครับ
ค่ะ ก็ได้อยู่เนาะค่ะ ผู้ลางคนก็ว่า เอ้า คือบ่เห็นเว้า ก็มื้อสุดท้าย
ครับผม
แม่ครูฝันเนาะค่ะ ก็คือความฝันแม่ครูเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
ก่อนรำถวายครับ
ค่ะ ก่อน ก็หลังจากกลับมาจากไปรำถวาย
ครับ
ค่ะ ไปรำถวายคือวันที่ 15 แม่นบ่
ครับผม
วันที่ 15 แล้วก็คืนวันที่ 15 16 นี่ล่ะ
ครับ
ตี 4 แม่ครูลุกขึ้นมา ก็มีคนที่เพิ่นตายไปหลายปีแล้วล่ะเพิ่นเสียไปหลายปีแล้ว
ครับ
คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาว่า เว้าจั่งใดบุ แม่ครูหูเมียขึ้นมาก็คือได้ยินแต่ว่า 6446 บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นอีหลีที่แท้จริงก็ 46
ครับผม
ก็สิแม่นแรงบันดลบันดาลของปู่นั่นล่ะค่ะ ที่ให้แม่ครูได้มาเว้าสู่เอฟซีฟังนะคะ ให้ว่ารอบสุดท้าย โค้งสุดท้ายว่าเถาะไป
ครับผม
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้าย เพราะว่ามื้อนั้นเฮาก็บ่ได้ลง ปู่บ่ได้ลงเนาะ
ครับ
ฝนตกมันจืดมันแฉะหมด ก็ปู่ว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น อยู่บ้านก็ได้ดอกลาวว่า <laughs> ก็สิแม่นให้แม่ครูฝันเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็บ่เคยว่าสิคิวคักปานนี้ อันรู้จักว่าคิวคักนี่ก็เต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าก็บ่มักนะคะบ่มักก็ได้ดอกค่ะ
ครับ
หลักล้านแตกคือว่าล่ะเนาะ
ครับ ล้านแตกครับ
ค่ะ ได้อยู่ แต่ว่าคันแม่นเลขของปู่ ซุมที่แม่ครูหยิบจับมาก็ 17 19 97 นั่นล่ะ
ครับผม
แม่ครูได้หลายเนาะค่ะ เพราะว่าหวังว่าจะทุ่มมาสร้าง
ครับ เสี่ยเอกได้จักแสนครับ
ได้เกือบ 500,000
โอ้ เสี่ยเอกก็แตกเกือบ 500,000 ครับ
เพราะว่าเอกวันได้อันเข้าบนล่าง
บนล่าง
ค่ะ ได้ 12 อัน อีหยังก็ 10
ปู่ให้ทิป
20 อีหยังปู่วางเลย
ปู่ให้ทิป 12 20 12 20
เออ 12 20 เพิ่นให้เป็นปัญหานั่นล่ะ
แล้วก็เลขคำนวณแม่ครูก็เข้าบนเข้าล่างนี่ครับ
ค่ะ คำนวณของแม่ครูมา 1 กับมา 6 เนาะค่ะ
ครับผม
1 ก็คือเข้า 1 หยังก็ 12
12 ครับ
ค่ะ เข้า 12 แล้วก็เลข 6 ก็คือเข้า 46 เนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะให้จับใส่เนาะค่ะ ให้จับเอา
ครับ
เดี๋ยวงวดสิมานี่รอลุ้นโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะค่ะมื้อสุดท้าย
ครับผม
เดี๋ยวแม่ครูก็สิสรุปให้คือกัน ค่ะ ผู้ลางคนว่าซื้อหมดหลายแล้วมันก็คือกันค่ะ แม่ครูก็เอา
ไปรอโค้งสุดท้าย ปู่ให้แตะมื้อต่องวด
ไปเอาแต่มื้อแรก
เออ
อันปู่ลาวก็สับขาหลอกเก่งเนาะค่ะ ครับ เพราะว่ามันหลายอย่างนะคะ ก็คือแล้วแต่บุญ คือปู่ว่าถืกบ่ถืก ได้บ่ได้ ทางเลขมันมีอยู่แล้ว
ครับผม
ที่อยู่ในของปู่น่ะ แล้วก็ของแม่ครูมันมีอยู่ เพียงแต่ว่าเฮาสิเอาได้บ่ ปู่ว่า อันคือจั่งแม่ครูลงกลุ่มให้จั่งซี้นะคะ หวยรัฐบาล หวยรัฐบาลไทยนะคะ
ครับผม
บัดนี้ลงไปก็ลง 64 นะคะ แต่ว่าบ่ได้เขียนกลับ ผู้ลางคนไปตัดออกค่ะ บ่มัก
ครับ
<laughs> เพิ่นบ่มัก เพิ่นว่าเห็นอยู่แม่ครู แต่บ่มัก เพิ่นก็ตัดออกตัวเดียว แค่ตัวเดียวนะคะ นี่ล่ะพลิกชีวิตเจ้าของเลย บัดนี้แค่ตัวเดียว บัดนี้ผู้ลางคนเอาค่ะ เอาหมดทุกตัว แต่บ่กลับแต่ 64 ตัวเดียวนะ <laughs> นี่ล่ะ ก็มันก็ออก 46 เนาะค่ะ แต่แม่ครูก็ได้ลงคลิปของนัชชาอยู่เนาะค่ะก่อนหวยออกอะ
ครับผม
บ้านเลขที่เพิ่น 46 แม่ครูเว้า แต่ว่าก็คือสิแม่นเป็นนำบุญก็บ่รู้ล่ะ มื้อข้าวประดับดินแม่นบ่
ครับ
แม่ครูเฮ็ดห่อข้าวประดับดินไป แม่ครูก็ห่อหนึ่งก็เอิ้นเอาอันสัมภเวสีผีบ่มีญาติจั่งซี้
ครับผม
ก็ให้เพิ่นนำ ให้มารับเอาเด้อ ซุมญาติเพิ่นบ่ได้ไปวัดไปวาจั่งซี้นะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นแรงบุญเนาะ
แรงบุญของแม่ครู
ค่ะ แรงบุญเพิ่นก็หนุนส่งมา ปู่ก็สิปล่อยเพิ่นเอาไปบอกจั่งซี้นะ
ครับ
ก็บอกก็บอกคักโพด บอก 4664 นะ <laughs> บอกตัวเดียว
ผมยังนำแต่ 46
<laughs> บัดนี้ก็เลย แม่ครูก็สะดุ้งตื่น ก็บ่มีเป็นเรื่องราวหยังเลยค่ะ ฮู้จักแต่ว่า 4664 เท่านี้ ก็เลยมาลงให้เอฟซีว่า 64 จั่งซี้นะคะ แต่ว่าแม่ครูกลับอยู่แล้ว ซื้อเลขนะ ก็ต้องกลับหมด แต่ลอตเตอรี่พอดีมื้อสุดท้าย เพิ่นมาวางขายเนาะมื้อสุดท้าย แม่ครูก็เอามี 4664 เอาหมดนั่น เหมาหมดแผงนั้น
เอิ้นไปเอาก็บ่เอา
มีสองแม่มาเด้อ ผู้ใดสิเอา สิว่าบ่บอก
<laughs>
แต่พากันยิ้มได้ยินหมดนั่นล่ะค่ะ
ได้ยินครับ
แต่ว่าก็บ่เอาเนาะค่ะ
ครับ
ถือว่าบ่แม่นว่าแต่เอฟซีเด้ ทางหอเฮาคือกัน ผู้บ่ได้ก็มี
ครับผม
ค่ะ บ่แม่นว่า
คือสิได้ยิ้มกับแตงโมสิก็บ่ได้ครับ
ค่ะ ภาสิว่าได้แต่คนอยู่ในหอ บ่แม่นค่ะคือเฮาก็ออกอากาศเนาะ
ครับ ครับ
เฮาก็ออกให้ได้ยินนำกันหมดทุกคน เพียงแต่ว่าบุญ การสะสมสร้างบุญอาจจะบ่ทันถึงเวลาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็อยากให้ได้ อยากให้ได้เนาะค่ะ อยากให้ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง แต่ว่าสำหรับของแม่ครูก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮามีน้อยเฮาก็ห้อยแขนไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คน หวยปู่คือเก่า เพิ่นก็ผลักแรงผลักดันของปู่นี่ล่ะ เพิ่นก็มีวิธีซอยเนาะค่ะ ซอยให้ได้ ปู่ว่าสิได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับการกินการทานของเฮา การถึงเวลาไปจั่งซี้นะคะ คือเฮาเฮ็ดไปมันก็บ่สูญหายไปไส คือจั่งซี้แหล้ว แม่ครูบ่คาดฝันเนาะค่ะ คันแม่นปกติ 46 นี่บ่มีในใจเลย
ครับผม
แม่ครูสิบ่ถืกจักบาทเลย แต่ว่าอันนี้ก็ด้วยแรงอธิษฐาน แรงการ แรงบุญเนาะค่ะ
ครับ
ที่แม่ครูสะสมสร้างบุญมา ปู่ก็สิพิจารณาแล้ว คันบ่ให้ก็จักสิเอาไสมาสร้างต่อเนาะพร้อมพาหมู่พาพวกเฮ็ดสร้าง
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เลยประทานให้เนาะค่ะ แล้วก็ให้เอฟซีนำ บ่แม่นว่าบ่ให้เอฟซีเด้ บ่ให้แต่แม่ครู ให้ว่าลงกลุ่ม แล้วก็ลง สิเป็นช่องยิ้มแตงโม
ลงครับลงครับ
เอก สรุปให้ วันนะคะ แม่นหมด
สรุปให้อย่างดีครับ แต่ว่ายิ้มก็บ่เอาคือกัน
เพียงแต่ว่า
บ่มัก
ครับ บ่มักครับผม
คือว่าแล้วเนาะค่ะ
ครับ
มันถามกันบ่ได้ความบ่มักเนี่ย
ครับ
แม่ครูก็บ่มักคือกัน
อยากเอา 16 17 เข่งๆ ซั่นนะครับ
ค่ะ แต่แม่ครูว่า ครับ ผู้ใดฝัน ฝันเห็นแม่ครู ฝันเห็นปู่น่ะ มักบ่มักก็เอาโลด ให้ว่าความฝันเฮาแค่ตัวเดียวจังซี้
ค่ะ
เฮาซื้อถิ่มไว้เลยค่ะ ซื้อถิ่มไว้เลย ฝันว่าแม่ครูไปเอิ้นบอกจังซี้ สมมุติว่านี่แม่ครูไปเอิ้นบอก 59 จังซี้ <laughs> ก็เอาไว้เลย 59 จังซี้
ค่ะ
ก็ปู่เว้าตัวใดก็ตาม แต่ว่าคือเฮาหยิบจับไว้ก่อน แม่นบ่ คันจั่งซั้น หาที่มันพลาดเด้ ได้ยินเว้ากล้วยเขไปนำจังซี้นะคะ
ครับ เป็นเลขเจ็ดคู่นี่แหละครับ แม่ครูจับให้มื้อสุดท้าย
เจ็ดคู่
เจ็ดคู่นี่ครับ นี่
เออ เป็นเลขเจ็ดคู่ ถ้าครับ
หก เจ็ด นี่ครับ
ก็มีแค่นั้น
ครับผม
แต่ว่าคำว่าหลายมันก็บ่ปานใดนะคะก็พอได้ซื้อได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ก็มีแค่นั้น ก็หันว่าย้อน เฮาไปย้อนเอา เฮาไปตัดแต่ 64 ออก
ครับ ตัดแต่ 64 ออก
ไปตัดแต่ตัวมันออก
ครับ ยิ้มก็จังไรครับ
แต่ว่าคลิปมื้อสุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ก็ปิดท้ายให้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายให้คือ
เออ แม่นๆ
คือปู่บอกว่าให้ยิ้ม แล้วก็ให้นาคน้อย ให้เจ๊วันเนาะค่ะแล้วก็ให้แตงโมค่ะ
เออ
ให้ทุกคนค่ะ 12 บาทค่ะ
12 2 10 เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
12 2
ให้ทิป
12
ค่ะ แต่ว่าแบงค์ธนบัตรปู่ให้เป็นแบงค์ร้อย แต่ว่าคำเว้าคำจาของปู่ให้เป็น 12 ค่ะ
เออ 12 2 10 นี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ปู่บ่ให้ถืกเด้ ปู่ให้ถืก
นั่งโซกันอยู่
ให้เป็นปัญหา แต่ว่าซุมนั้นเราก็เว้าย้ำของเราหั่นล่ะ ตัวเก่า 16 19 เท่านั้นล่ะ ซุมตัวเสริมมาก็คือเราว่าตัวนั้นล่ะ
ก็มีมื้อหนึ่งเด้ที่ปู่บอกให้เสี่ยเอกเอารถม้าแดงไปล้างครับ
แม่นว่าเอามือมาบายไปก็ได้
เนาะค่ะ คันเฮาหมุนสี่ตัวเหรียญเนี่ย
ครับผม มันก็ออกอีหลีเลยครับ
ออกอีหลีครับ
เออ นั่นล่ะ นี่ล่ะเฮาพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ แม่ครูก็เป็นได้แค่แนวทาง บ่แม่นออกมาแล้วจั่งล้านแตก บ่แม่นเนาะค่ะมันก็
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณชาลิสาเพิ่นสิไปขึ้นเงินให้เบิ่งดอก เพิ่นสิมาอยู่
ค่ะ
ค่ะ ผู้เพิ่นสิขึ้นเงินให้ เพราะว่าให้เพิ่นซื้อให้เนาะค่ะ เหมาให้เด้อ ลอตเตอรี่ทางพุ้นมีหั่นบ่
เหมาเบิดแผงเลยเนาะครับ
<laughs> แล้วว่าสิไปขึ้นเงินแล้วสิเอามาให้แม่ครูเด้อ ว่าซั่นว่า
มันทักมาหา
เออ เพิ่นว่าสิมาด้วยตัวเองว่าซั่นเด้ เพราะว่าปู่เอิ้นหาคนดีหลาย
ครับผม
เป็นจังได๋ โทรศัพท์มันคือหลาย
เออ สาลิสา สาลิสาว่า อันปู่ขอค่าน้ำมันปู่ได้เด้อว่าซั่น ก็เอา
เอ้า ก็คือช่างเสยกับเจ๊เหียนบ่ครับ แสนแตกกันบ่ครับ เห็นบ่ ต้นเฮ็ดต้นผ้าป่าบ่ครับ
เออ
อันนี้เป็นของ
เหียนได้เด้ เหียนก็ได้
เหียนได้ครับ นอนอยู่ซื่อก็ได้แหม
นี่ละผู้เขาสิได้ผู้เขาโชคว่า
ครับ ครับ
ผู้บ่โชคซื้อแม่ก็บ่ถืก
ครับ
คือเยี่ยมได้เขียนจนเมื่อย
ครับ เขียนจนเมื่อย
ค่ะ บ่ต้องไปโทษอีหยังค่ะ คือ ถือว่าดวงเฮามาบ่ทันฮอดเนาะ
ครับผม
แม้แต่ยิ้มแฮงเขียนแฮงนั่งเฝ้าคู่มื้อ สรุปก็คืองวดนี้ยิ้มบ่ได้
บ่ได้ครับ บ่ได้
ค่ะ มีเอก มีวันแม่ครูนะคะ
ครับ
แล้วก็ขาเฮียนที่ได้เนาะค่ะ ค่ะ บ่ได้หมดทุกคน แล้วก็แม่ปัด พ่อกบนะคะ ให้ว่ากะต่าก็เขียนได้นะคะ
ครับผม
ลบออกค่ะ
ไปอัดลาด
ไปอัดลาดแบบบ่สั่งเลยเมื่อวาน
ครับ
ไปเที่ยวยา
กำลังสิเตรียมตัวมาเต้นกับปู่ว่าซั่น
ชุดก็บ่ถอดเด้ เตรียมตัวกะต่า
เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ บ่สมแต่เปลี่ยนเสื้อเอียง <laughs> น้องดาด้า <laughs> ตาต้า ปู่เราตั้งชื่อให้นะคะ เอาใหม่นะคะ เพราะว่าปู่อาจจะ เรามีลูกล้อลูกส้นหลายอย่าง
ค่ะ
หาลางเทื่อเราว่าถ้าเบิ่งเด้อพ่อให้ตรงๆ บ่พากันเอาวัง 19
ครับผม
บัดนี้เลยพากันเอาตรงของเราได้มา <laughs> ให้ความฝันแม่ครูบาด
เออ
บัดนี้คนสิรอความฝันแม่ครู บัดเราสิสับขาหลอกเป็นแนวใดบุบาด
ครับผม
จั่งพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ดีบ่ดีปู่เราอาจจะปล่อยต่องวดก็บ่แน่นะคะ
ครับ
เฮาก็จะไปหยิบจับเนาะค่ะ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรก
ครับ
ที่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะมื้ออื่นเพิ่นก็มีมาขายแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ นิมนต์ปู่